นี่คือคะแนนรวมทั้งหมดของ ยี่สิบสอง เกมที่ผ่านมาครับ RRQ Athena Thailand ครับยังคงนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ต่อไปนะครับ แล้วทีมไทยต่อไปครับ King of Gamer Club ครับอยู่อันดับที่ ห้า แล้วก็ w i l d The Murder อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ ทีนี้เป็นเกมที่ ยี่สิบสาม ครับ มันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะครับ
น่าจะทับลายอยู่
อ่า
สิบเอ็ด คือวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์ครับทับลายกับทีวันครับ
อ้าว เฮ้ย มาตีนน็อกเหรอฮะ
น็อกนะ
เลือดไหลภาพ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 
มาตินน็อกครับภาพไม่ได้ตัดมาด้วยว่าโดนใครน็อก
โอ้โห เอาแล้วครับ
แย่แล้วฮะ in-game leader ของวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์น็อกอยู่นะครับต้องรีบฟาร์มรีบช่วยครับแล้วคนที่ใกล้ที่สุดคือใครครับเดือดร้อนเวลมอสอีกแล้วฮะ
เวลมอส อืม
replay ไหมฮะ
มีดิฮะ
สี่สิบเอ้ย
อุ้ย ทำเป็นเล่นไป
พูดเป็นหนังการ์ตูน
เอ็ม สิบหก Headshot กลางอากาศ e-sport
อ้าวไม่ให้กำลังใจแล้วจะไปด่ากันทำไมเนี่ยคุณดูเขายิงกันแบบนี้ฮะนี่คือเกาหลีใต้นะฮะ
<laughs> โอ้โห นะฮะ ตรงนี้
เฮ้ย
ใจเย็นๆนะฮะพี่สาย ใจเย็นๆนะครับผม
คุยกันก่อนครับ
<laughs>
มาร์ตินบอกว่าเท้ายังไม่ถึงพื้นเลยฮะ
เออ คือโอ้โห
คุยกันก่อน
ลอยล่มมาแบบนี้ เฮ้ยเขา dive เลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วดูยูรารี่ครับไปโดนรถชนเหมือนกันน็อกไปแล้วเวลมอสเจ็บหนักมาตินปั๊มยาขึ้นมาจากเวลมอสที่ drop ไว้ให้ แต่เวลมอสไม่รู้จะมียาหรือเปล่าเลยครับ
โอ้ยิงกลางอากาศครับเฮ้ยแล้วเขาได้เลยเหรอครับทีวัน
รออะไรล่ะฮะ
เซเดนครับโอ้โห นี่คุณกำลังวิ่งเข้าเจอกับวาดัตเดอะเมอร์เดอร์นะฮะ team fight อันดับต้นๆของประเทศไทยนะเว้ยใจเย็นก่อนเฮ้ย
อาร์มโจนขึ้นที่สูงมันไม่จะช่วยได้หรือเปล่าเลยครับ แล้วมาติน
แล้วมาตินบอกมานี่มานี่มาลนหาที่มาตรงนี้มามานี่มาเอาไปหนึ่งลูกก่อน
น็อกหนึ่งไป น็อกหนึ่งไป
น้องหนึ่งไหมอื
อืมไม่โดนเลยครับตรงนี้ครับเซเดน
ม อ่าแล้วงานงานงานงอกนะฮะตรงนี้ครับแล้วเขามาปืนเนี่ยเขาพร้อมกว่านะพี่อาร์ตนะปืนเขาพร้อมกว่า ซี พี ซี พี เดินมา
นี่คล้ายๆกับเกมที่เขารวบขึ้นไปเอาเอาตรอนเลยฮะ คล้ายๆกันเลยครับ
นั่นดิ เอาแล้วดูครับแล้วดูมาตินนี่ขึ้นดาดฟ้าไปแล้วลูดมาจังหวะนี้เวลมอสครับเรียบร้อยครับมาช่วยมาตินแท้ๆสองเกมไม่ได้เล่นแล้วครับเวลมอส
โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห
แล้วมาตินกระโดดลงมากระโดดลงพื้นมาแล้วไม่รอดแล้วจังหวะนี้มาตินโดนลุมมาก็เรียบร้อยครับทีวันนะเก็บมาตินออกจากเกมไปครับด้วยยอนจุน
วอรัสเดอะเบอร์เดอร์เสียไปสองคนนั้นแล้วเป็นตัวหลักๆเลยด้วย
โอ้โหแล้วยอนจุนเห็นตำแหน่งด้านบนด้วยครับเห็นตำแหน่งอาร์มโจนด้านบนด้วย
และเอ็นคอไปน็อกเซ G ไนน์ ครับ headshot ไปด้วย เอ็ม สิบหก ครับทางฝั่งของเมกาสตาร์และเอิร์นี่สวนมา
โอ้โหเอาแล้วเออนี่ครับใช่ครับไป trade น็อกเอ็นคอได้เหมือนกันครับแล้วโจนาธานโจนาธานมาได้ D2E ไปเก็บเอ็นคอจากเกมไปโจนาธานไปน็อกก็ดาร์ดแล้วครับโอ้โหอาร์มโจนเหลือคนเดียวกำลังจะโดนลุมโจนาธานเดินมาได้วอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์กำลังจะจบสิบหกแต่อาร์มโจสู้ขาใจไปน็อกเนโยได้เหมือนกันแล้วสุดท้ายเข้ามา
อ่า
trade ได้ครับโจนาธานเก็บก็อดดาร์ดไปแล้วซีกอดไปเก็บอาร์มโจนวอร์ดัตเดอะเมอร์เดอร์จบสิบหกครับ
วงฮะกำลังจะมาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โหแล้วเด้งขึ้นไปในกลางเมืองลอสเลโอเนสเลยครับรอบนี้
เอา ภาพเดิมเมื่อวานแต่ว่ากินบนไปอีกนิดนึง
เออ
เอาเลยครับผมบอกเลยว่าคราวนี้คนที่อยู่กลางวงตรงนั้นครับสีเขียวๆหมายเลขสิบ
ทีมซีเครตครับ
โอ้
มาเลเซียฮะท่านผู้ชม เอาละครับแบบนี้แล้วมีการเคลื่อนตัวจาก เค แอล จี เหมือนกันที่จะเข้าไปหน่อยนึง
แล้วบอกเลยนะครับว่าเข้ากันยากมากแล้วครับตอนนี้ที่ใครอยู่นอกวง อาร์ คิว เทน่า สิบเจ็ด ลำบากแล้วครับดูครับข้างหน้านี้
ครับ เหนื่อยแล้วจริงๆฮะตอนนี้อืม
ตันฮะ จะหนังม้วนเดิมฮะเอาใจช่วยกันแล้วซุปจะยิงรถระเบิดใส่บอสซ่าครับไปแล้วฮะไปเกิดแล้วเพื่อน
โอ้โห เวรกรรมฮะท่านผู้ชมครับรถระเบิดใส่เพื่อนตายไปฮะตรงนี้
โอ้โหไป error ยังไงภาพไม่ได้จับแต่ตอนนี้ King of Gamer ขับเสียผู้เล่นไปฟรีๆหนึ่งคน
โอ้โหเอาเลยครับบอลบิกตรอนครับซักซี่กับลักซี่ชิดบ้านเข้ามาแล้วครับแบบนี้ คือเหมือนบิกตรอนต้องการเคลียร์ตึก เค แอล จี ครับแต่บาก้าในครอสอยู่จากฝั่งตรงข้ามแล้วดูให้ เอ็ม เจ ครับจากเจสอาร์เซไปน็อกใส่ จี ไนน์ แล้วเก็บ จี ไนน์ ออกจากเกมไปเลยให้ เอ็ม เจ
ไปซะแล้วครับ จี ไนน์ ครับไปอีกแล้วนะครับนี่แหละครับอ้ย่างที่บอกการแยกเล่นมันก็มีดาบสองคมครับหนึ่งคือถ้าไปได้ก็มีพื้นที่เล่น
โอ ครับ
แต่ถ้าไปแล้วจ้าเอ๋ก็ตายคนแรก
อ้าว
นะครับเป็นเรื่องปกติแล้วดูครับไลเซน
อ้าว
ไลเซนไม่ให้ออกครับไลเซนไม่ออกกดไปรถกดไปมาแล้วโดนยิงตกรถมาเออร์นี่น็อกไปแล้วครับแล้วเบียร์สิบเอ็ดก็ตัวรอดยากเลยนี่ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้เรียบร้อยครับไลเซนเก็บเออร์นี่ออกจากเกมไป นี่คือความเก่าเกมของบิกตอนเลนเอเลียนเขาทิ้งคนเดียวไว้เก็บ
ดูฮะ
อาร์ คิว Athena เลยฮะ
โอ้โหแล้วเขาไว้ใจคนนี้ได้เลยครับเลเซนครับ
ถูกต้องครับแล้วเบียร์สิบเอ็ดไปต่อยากแล้วครับแล้วเสีย จี ไนน์ ไปแล้วด้วยฮะ
เอาละครับแล้วดูฮะแม่สวักครับไปเนาะไปเก็บคิวจากพี่เมย์เลยแล้วดูเบียร์สิบเอ็ดโดนน็อกไปแล้วเป็นบ็อกซ์เกมมิ่งจบไปแล้วสิบห้าไป
ไลเซนเขาไม่ปล่อยเลยฮะท่านผู้ชมครับเหมือนเขาทิ้งคนหนึ่งเนี่ยไว้เพื่อฆ่าเลย
นี่วงเด้งขึ้นซ้ายบนไปทีครับพี่อูครับโอ้โหวงเด้งหนีเมืองไปหา
เฮ้ย
ที เอส เอ็ม Entity กับ Mega อ่า Mega Star นะครับ
อาร์ คิว เทน่าจบสิบสี่ครับ
จบไป
เอาละครับบิ๊กตอนเลเลียนไมโครบอยเดินมาคอนเซปต์คอนเซปต์ประกาศกำระเบิดไม่ได้ยิงไมโครบอยน็อกคอนเซปต์ไปแล้วเล็กยิงรถระเบิดใส่เซียวีไป
เอ้ย โอ้โห
แล้วซุปเจ็ดจะต้องช่วยไมโครบอยซ้ำคอนเซปต์ออกจากเกมไปไม่ได้ยิงครับไปกำระเบิด เจ อาร์ เซลจบไปแล้วครับสิบสอง
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ
อุ้ยลาบาก้าก็โดนไปด้วยครับ King of Gamer ขับจบสิบเอ็ดครับ
ไปแล้วฮะ ถูกต้องฮะ
ทีมไทยของเราหมดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห
แล้วเขาไดเข้ามาไดเข้ามากระโดดใส่ไอช็อตเลยแล้วปิดฉากไปกินไก่ไป ที เอส เอ็ม Entity ครับ
ไทยก็จบไม่ค่อยสวยนะสำหรับเกมนี้ RRQ Athena ครับได้ที่ สิบสอง King of Gamer ครับได้ที่ สิบสี่ Wildard the Murder ได้ที่ สิบหก ครับ คะแนนรวม ยี่สิบสาม เกมมาแล้วครับ ตอนนี้บิ๊กเกตอนจากอินโดนีเซียครับแซง RRQ Athena ขึ้นมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ครับ ห่างกัน สาม แต้มครับทำให้ RRQ Athena หล่นไปเป็นที่ สอง เลยนะครับทีมไทยอีกทีมนึงครับ King of Gamer หล่นมาเป็นที่ หก แล้วส่วน Wildard ครับก็อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับโอเคครับไปชมเกมที่ ยี่สิบสี่ กันต่อเลยนะครับ
ถ้าน็อกเนี่ยผมบอกก่อนเลยเฮ้ยแล้วเจอแล้วเจอพยายามจะยิงแล้วบอสซ่าได้ครับเอาละครับได้แต้มจาก
โอ้เสี่ยงด้วย
เอ็ม เจ มาการจะได้สักหนึ่งแต้มเนี่ยมันยากลำบากขนาดนี้
นี่ แหละครับเสี่ยงด้วยนะเมื่อกี้นะ
จริง
น่าสนใจครับแบบนี้ครับ อาร์ คิว Athena เข้ามาที่กลางวงแล้วและอยู่ตรงกลางฮะ อาร์ คิว Athena ครับ
โอ้โหเช่นเดียวกับหมายเลขสิบเอ็ดตอนนี้ครับสิบสองนาฬิกาวัดัต
อ่า
เดอะเมอร์เดอร์ขยับเข้ามาแล้วครับ
เฮ้ยบอสซ่าครับไปน็อกใส่หัวส่วนเหมือนกันแล้วบาก้าไปน็อกใส่วินเทอร์ครับตรงนี้แล้วบอสซ่าไปน็อกใส่คิวมาเหมือนกัน
เฮ้ย เอาแล้วสิครับแล้วเออร์นี่จังหวะนี้ครับไปน็อกแมททอยได้อีกหนึ่งคนแล้วชาซินจังหวะนี้ไปน็อกบอสซ่าได้ครับแล้วชาซินจังหวะนี้ไปเก็บบอสซ่าจากเกมไปแจมกันมั่วแล้วเออร์นี่ไปเก็บทั้งไอชอจากเกมไป
โอ้โหแล้วบาก้าครับได้คิวจากคิวมาไปตรงนี้แล้ว
เล่นคอจังหวะนี้ไปน็อกทมูตูไปแล้ว ที เอส เอ็ม Entity จบไปแล้วครับสิบห้า
โอ้โหนี่ฮะแชมป์เมื่อกี้นี้โดนไปอีกแล้วตรงนี้เอ็นคอครับไปเก็บคิวมูตูมานะตรงนี้แล้ว จี ไนน์ ไปได้คิวจากแมททอยมาด้วยครับ
เอาเลยครับแล้วลักซี่กระโดดเช็คนิดหนึ่งครับบาก้าได้แต้มจากวินเทอร์ครับจากยูเลเวลอีสปอร์ตแล้วบาก้า headshot น็อกล็อกไปอีกครับจาก จี เอ็กซ์ อาร์ เซล แล้วเวมอสจังหวะนี้ไปเก็บสแนปจากเกมไปเหมือนกันครับแล้วเอาตอนครับไปน็อกบาก้าเหมือนกันทีม ไอ เอ็น ดี จบ สิบสาม ไปแล้วจีนายจังหวะนี้ไปเก็บยูไฮจากเกมไปแล้วหลุยครับจังหวะนี้ไปเก็บวีซี่แล้วด้านหลังไม่ได้ดูด้านหลังไม่ได้ดูดูโล่ยิงพลาดครับโอ้โหซักซี่หันมาแล้วไมโครบอยมาช่วยเก็บเอาตอนไป
โอ้ เรียบ เฮ้ย โอ้โหหันหันหลังมายิงเขาตายเฉยเลยครับเมื่อกี้
นั่นนี่ครับดูฮะไลเซนไปเก็บลูฟาได้เหมือนกันครับแล้วเลนล็อกจบไปแล้วเหมือนกันเพราะซักซี่ไป headshot ดูโล่ไปตัวสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้น้ำมาวี่ไปเก็บเอ็นคอร์จากเกมไปเวลมอสระเบิดน็อกวิรูของเลนล็อกไปแล้วไมโครบอยกดไกลๆไปแล้วสวักจังหวะนี้ไปเก็บสเกลจากเกมไปแล้วก็ดาจังหวะนี้ไปเก็บพลาดอกจากเกมเหมือนกัน
โอ้โหเกมนี้จีนาซัดไปสามคิวแล้วแต่ยังอยู่ด้วยตรงนี้แล้วเวลมอสครับได้คิวจากวิลูปานตรงนี้แล้วสวักครับไปเก็บคิวจากมาวี่มาตรงนี้แล้วลักซี่ครับไปน้องใส่กอดดาร์ดด้วย
โอ้โหแล้วดูลายเซนพยายามแถบยิงอยู่ไกลๆเป็นคูณสี่
โอ้โห
เอาแล้วจีนายจังหวะนี้ไปเก็บวีซี่จากเกมไปแล้วก็ดาร์โดน headshot จากไลเซนไปครับแล้วพี่เมย์จังหวะนี้ไปเก็บซักซี่เหมือนกันเสียตัวผู้เล่นไปแล้วไลเซนนะไปน็อกเวลมอส
โอ้โหแล้วซุปเจ็ดครับไปน็อกใส่เออร์นี่ครับเอาซัดกันเองตรงนี้แล้วลายเซน headshot เกี่ยวเวลมอสจากเกมไปตรงนี้คอนเซปต์ไปน็อกใส่ไมโครบอยครับ
เอาเลยครับแล้วดูเขาลักซี่ตั้งเป้าอยู่แล้วสเปรย์ไปว่าไงแล้วเบรกจังหวะนี้ไปเก็บไมโครบอยจากเกมไปมาตินโดนน็อกจากสแวักครับวอลดัตเดอร์มาเดอร์จบไปแล้วครับท่านผู้ชม
ครับไม่น่ารอดฮะลายเซ็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยซุปเจ็ดเจ็ดยังโดนลายเซ็นน็อกอยู่ยังโอ้โห
เอ้ย โอ้แต่โดนสวนมาบาก้าหัวแดนไปครับไลเซนออกจากเกมบิกตอนเลดเอเลียน
โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับดูบอสเกมมิ่งดิฮะ แล้วดูโลกิหันไปน็อกจีนายได้เฉยเลยตรงนี้แล้วยอนจุนตายวงไปครับ
เอาละครับแล้วตอนหน้ามันโล่งๆมันโล่งๆต้องวิ่งครับ อาร์ คิว แล้ว ดี ทู อี เดินมาจังหวะนี้นอนต่อเออร์นี่โดนน็อกไปจากบาก้าเหมือนกันแล้วชาซินไปเก็บศูนย์จุดเจ็ดออกจากเกมไปแล้วบาก้าถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วไปก่อนแล้ววิ่งก่อนแล้วก็ชาซินตายวงจีนายไหลตายวงไปอีก
ดี ทู อี เข้ามาปั๊มยาก่อนครับที่หลังหินตรงนี้ครับ ดี ทู อี กับเบียร์สิบเอ็ดนะที่เหลืออยู่
แต่เบียร์สิบเอ็ดยังไม่ได้เข้าวงนะครับยังไม่ได้เข้าวงเลื่อนรถฮวบอยู่แล้ว King of Gamer ครับก็เหลืออยู่แล้วเบียร์สิบเอ็ดกำลังจะเดินตาม ดี ทู อี รุ่นพี่เข้ามาแล้วสุดท้ายมาเข้ามาต้นน็อกครับโลกิน็อกเบียร์สิบเอ็ด
โอ้โหหมดทางเลือกครับเบียร์สิบเอ็ดครับมันวิ่งมาโล่งๆเลยเมื่อกี้นี้ครับ
ถูกต้องแล้วบ็อกซ์เกมมิ่งอยู่ในบ้านครับแล้วจังหวะนี้สวักครับไปเก็บเบียร์สิบเอ็ดออกจากเกมไปตอนนี้เหลือ ดี ทู อี คนเดียวแล้วระเบิดจะบาก้าคัดสรรไปให้ ดี ทู อี
บึ้มไหมฮะ
โอ้โห
ไม่โดนเหรอฮะ
ใช่ครับไม่โดนไม่โดนพี่อาร์ต
โอ้เอาเลยครับ ดี ทู อี เหลือคนเดียวตอนนี้อาร์คิว
เอ้ย เนี่ยบล็อกบล็อกบล็อกนี่คือกลางวงมีบ้านนะฮะ
ครับผมอยู่นานแล้วฮะ
ใช่ครับแล้วยิงมาสเปรย์จังหวะนี้ ดี ทู อี ไปแต่เป็นเบรกครับที่เก็บสวักไปเมกาสตาร์จบไปแล้วครับ
เอาเลยครับผมส่งไปหนึ่งครับตรงนี้ครับแม่ แปด แล้วดู ห้า kill เขาจาก Box Gaming แล้วมีสิทธิ์ได้แชมป์เพราะตอนนี้ Box Gaming จากเวียดนามครับ
ถูกต้องครับแล้วหลุยครับอยู่นั่งร้านตรงนี้แม่มุมมันได้เปรียบเหลือเกินครับแล้วบาก้าบอกใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้วเรียบร้อยครับโลกีเก็บ D2E ออกจากเกม อาร์ คิว ชนะจบอันดับสามเหลือสองทีมสุดท้าย King of Gamer Cup จากประเทศไทยและ Box Gaming จากเวียดนามแล้วพี่มีเดินออกมาพี่เมย์เดินออกมาประมาทไปหรือเปล่าแต่คอนเซ็ปต์จังหวะนี้เป็นน้องพี่เมย์ได้แล้วเดินมาลูกของหลุยมาจังหวะนี้ครับโอบาก้าโดนน็อกเหมือนกันจากหลุยแล้วเบรกเดินมาตามติดๆแบบนี้เขา trade กันไปก็ Box Gaming จากเวียดนามได้แชมป์ไป
อันดับหนึ่งนะ Box Gaming ฮะ ยี่สิบแปด แต้มนะครับ King of Gamer Club มาเป็นอันดับสอง ยี่สิบเอ็ด แต้มสวยงามครับ RRQ Athena ครับตามมาที่ สิบห้า แต้มครับ Mega Star สิบสี่
ครับ
แต้ม Bigetron สิบสาม แต้ม ที วัน สิบสาม แต้มครับ ยู เดลอัพครับ สิบ แต้ม และ แปด แต้มจาก Wardas ครับ
ถูกต้องครับแม้ว่าก็ถือว่ามีแต้มคิวติดไม้ติดมือมาเหมือนกันนะครับอันดับเก้าครับทีม
เออ
Secret ครับห้าแต้มเท่ากับอันดับสิบครับ Orange Lock Esport อันดับสิบเอ็ดครับ Freestyle เท่ากับอันดับสิบสองครับ Reject Scarlet สามแต้ม
ครับ
คะแนนตอนนี้ ยี่สิบสี่ เกมนะครับ RRQ Athena ครับก็ไล่จี้บิกเกตอนมาแล้วครับ ห่างกันเพียง หนึ่ง แต้มเท่านั้นนะครับ ทีมไทยอีกทีมนึงครับ King of Gamer Club ครับ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ ห้า ครับ ส่วน w a l d a r The Murder Thailand ครับ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันในเกมที่ ยี่สิบห้า ในคลิปหน้านะครับ